สวัสดีครับสำหรับ ผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok Origin Global Server ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับ การสลับอาชีพ นะครับ รายละเอียดของมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราติดตามไปพร้อมกันเลยนะครับ แพ็กเกจใหม่ ที่น่าสนใจมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะเติมเงินในการซื้อแพ็กเกจเหล่านี้นะครับ ก็ขอแนะนำ ร้าน Elastic Shop นะครับ เพราะว่าร้านนี้จะ เติมเงินได้ถูก กว่าที่ผู้เล่นเติมเองนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงรวมถึงไม่มีการ refund ด้วยนะครับ ติดต่อขอใช้บริการได้เลยที่ร้าน Elastic Shop นะครับ เติมเงินภายในเกม Ragnarok Origin เติมที่ไหน เติมอย่างไร เราขอแนะนำ ให้ เติมกับ ร้านค้า Elastic Shop ราคาสบายกระเป๋า ถูกกว่าเติมเอง มีการันตีจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ และ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอน ร้าน Elastic Shop เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมง ถึงเที่ยงคืน ติดต่อขอใช้บริการได้ที่ Facebook ไลน์ ร้านค้านี้ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สำหรับการสลับอาชีพนั้น ผู้เล่นทุกคนนะครับ จะสามารถสลับอาชีพได้เมื่อระดับเลเวล เจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับ พอตัวละครถึงเลเวลเจ็ดสิบ แล้วเนี่ย ก็จะมี quest นะครับขึ้นมาให้เราทำเพื่อปลดล็อกการสลับอาชีพนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันนะครับนะและหลังจากนั้นก็มาดูรายละเอียดเรื่องการสลับอาชีพกันนะครับ หลังจากที่ทำ quest ในการสลับอาชีพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้รับตัวบัตรสลับอาชีพฟรีหนึ่งใบนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นทุกคนสามารถสลับอาชีพฟรีได้หนึ่งครั้ง แต่ว่าการสลับอาชีพนั้นนะครับมันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทุกคนจะต้องรู้กันนะไม่งั้นจะไม่สามารถสลับอาชีพได้นะครับ รายละเอียดในการสลับอาชีพนั้นนะเราก็มาดูกันนะครับโดยคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ Prontera นะครับเลือกตรง Job Advanced Requirement นะครับมันก็จะมี ห้า ข้อหลักๆนะครับที่ผู้เล่น จะต้องทำก่อนการสลับอาชีพนะครับ หนึ่งคือการถอดอุปกรณ์สวมใส่ทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวเฟืองด้วยนะ สองก็ต้องออกจากปาร์ตี้นะครับสาม ห้ามมีอีเมลนะครับ ห้ามมีอีเมลในตัวจดหมายนะในตัวละครเรานะครับ สี่ห้ามขายของในร้านค้านะครับคือถ้ายังมีขายอยู่เราก็ต้อง ยกเลิกการขายก่อนนะ ส่วนห้านะครับห้ามประมูลนะครับห้ามประมูลใน ร้านค้าประมูลนะครับนะ สำหรับห้าข้อเหล่านี้นะครับคือทุกคนจำเป็นจะต้องทำตามข้อกำหนดนะ ก่อนการสลับอาชีพทุกครั้งนะครับ เมื่อเราทำตามข้อกำหนดแล้วเราก็จะสามารถสลับอาชีพโดย การเลือก Job Selection ตรงนี้นะครับมันก็จะมีรายละเอียดมานะครับให้เราเลือกอาชีพที่เราจะสลับไปนะครับ สมมติอ่ะเราเลือกพีทนะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่มาให้นะครับนะ มันก็จะบอกว่าเออถ้าคุณอยากจะสลับอาชีพเป็นพีทนะครับ คุณก็ต้องใช้บัตรสลับอาชีพหนึ่งใบนะครับต่อการสลับหนึ่งครั้งนะ เมื่อตัดสินใจแล้วเราก็กด confirm job นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยละสำหรับการสลับอาชีพ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด สิ่งที่ผู้เล่นทุกคนจะต้องรู้นะครับหลังจากการสลับอาชีพนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการสลับอาชีพกันก่อนละกันนะครับโดยผม อ้างอิงจากข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับนะ ตอนนี้เราก็ต้องถอดของทั้งหมดนะครับ ถอดให้หมดเลยทุกอย่าง โอเคเฟืองถอดออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทำการสลับอาชีพกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดสิอ่าเราทำตามข้อกำหนดครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มสลับอาชีพเลยนะครับ สำหรับบัตร นะครับบัตรตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับบัตรสลับอาชีพก็สามารถซื้อได้จาก ร้านค้า Cash Shop นะครับโดยซื้อได้หนึ่งใบนะครับหนึ่งใบต่อ หนึ่ง หนึ่งใบต่อหนึ่งวัน เราก็มาซื้อบัตรสลับอาชีพในร้านค้า Cash Shop นะครับก็ราคาในเซิร์ฟจีนนะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน cash นะ อ่ะเราก็ซื้อนะครับซื้อให้เรียบร้อย เมื่อซื้อมาแล้วนะครับเราก็สามารถทำการสลับอาชีพ ได้แล้วนะครับ กดตกลงอย่างเดียวเลยนะครับ เมื่อกดสลับอาชีพแล้วตัวระบบเกมก็จะ ล็อกเอาท์ออกมานะครับ นะ หลังจากนั้น ผู้เล่นทุกคนก็ต้องทำการล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวละครที่ทำการสลับอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากการสลับอาชีพแล้วนะครับก็มีสิ่งที่ ผู้เล่นทุกคนจะต้องรู้นะครับ ขออ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์จีน ก่อนนะครับผม หนึ่งหลังจากสลับอาชีพแล้ว ผู้เล่นทุกคนจะสามารถ เอ่อยกเลิก ยกเลิกการสลับอาชีพนะครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยผมเป็นมังอยู่นะครับ ถ้าไม่ต้องการเล่นอาชีพมังนะครับสามารถยกเลิกนะครับกลับไปเล่นอาชีพพีทเหมือนเดิมได้นะครับภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยไม่ต้องเสียนะครับ โดยไม่ต้องเสียบัตรสลับอาชีพตรงนี้นะครับสามารถ ย้ายกลับเป็นอาชีพ ก่อนหน้าได้เลยนะครับภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มันกำหนดไว้นะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่ ผู้เล่นหรือเพื่อนๆไม่ต้องการสลับอาชีพภายในระยะเวลา ที่กำหนดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคือการกลับไปเล่นอาชีพเดิมนะครับ หากจะสลับ อาชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้ตัว บัตรสลับอาชีพนะครับแล้วก็ จะต้องรอระยะเวลาประมาณ เจ็ดวันนะครับนะ ถึงจะทำการสลับอาชีพได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่นี้ผมก็ต้องขออ้างอิงในเซิร์ฟเวอร์จีนก่อนนะครับนะเนื่องจาก รายละเอียดของ global เป็นยังไงอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่ ผู้เล่นจะต้องรู้นะครับหลังจากการสลับอาชีพนั่นก็คือเรื่องของเฟืองนะครับ เฟืองตรงนี้นะครับเมื่อเราสลับเป็นอาชีพใหม่แล้วนะครับ ผู้เล่นทุกคน จำเป็นจะต้องสุ่มเฟือง ในส่วนของเฟือง skill ใหม่นะครับเพราะว่า อาชีพก่อนหน้ากับอาชีพปัจจุบันนั้น skill มันจะแตกต่างกันนะครับนะซึ่ง ผู้เล่นจำเป็นจะต้องสุ่มเฟืองใหม่เท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้เฟืองของอาชีพ ก่อนหน้าได้นะครับ ยกเว้น บางเฟืองนะยกเว้นบางเฟืองที่มันมีคุณสมบัติ แล้วก็รายละเอียดของเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับมันยังสามารถใช้งานด้วยกันได้นะ สำหรับรายละเอียดของการสลับอาชีพนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนการสลับอาชีพนะครับนั่นก็คือเรื่องเฟืองนั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากการสลับอาชีพแล้วเนี่ย ก็จะต้องทำการ หาเฟืองใหม่นะครับ เพื่อ ให้ เหมาะกับอาชีพที่เราเล่นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เฟืองของอาชีพก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกไปเราไม่สามารถใช้งานได้บางเฟืองนะครับนะ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ